เฉลยข้อสอบเนติบัณฑิตสมัยที่ หกสิบหก ข้อ สี่ ข้อ สี่ ข้อนี้เป็นเรื่อง นายขาวเจ้าของที่ดิน แปลงหนึ่งได้ทำสัญญา ได้ทำหนังสือสัญญาให้นายดำเช่าที่ดินแปลงหนึ่งเพื่อปลูกสร้างตึก แล้วก็มีนายเขียวมาเป็นตัวประกอบ ธงคำตอบวงเล็บกอไก่นายดำเช่าที่ดิน นายดำเช่าที่ดินจากนายขาวเพื่อปลูก สร้างตึกแถว เมื่อสร้างเสร็จตกลงยกตึกแถวให้เป็นกรรมสิทธิ์ ของนายขาวทันที แต่นายดำมีสิทธิ์ครอบครอง และมีสิทธิ์นำที่ดินพร้อมตึกแถว ไปให้บุคคลอื่นเช่าได้เป็นเวลาไม่เกินห้าปี เมื่อนายดำสร้างตึกแถวเสร็จแล้ว ได้ทำหนังสือสัญญาให้นายเขียวเช่าที่ดินพร้อมตึกแถวมีกำหนดสามปี นายเขียวจึงเป็นผู้เช่าช่วงที่ดินพร้อมตึกแถวโดยชอบตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าสี่สี่ วรรคหนึ่ง และไม่ถือว่านายเขียวเป็นบริวารของนายดำ แต่เนื่องจากสัญญาเช่าช่วงดังกล่าวเกิดขึ้นโดยอาศัยสิทธิ ตามสัญญาเช่าเดิมเมื่อนายดำผิดสัญญาเช่าที่ดิน ที่ทำกับนายขาวในข้อสำคัญ จนนายขาวมีหนังสือบอกเลิกการเช่า ระหว่างนายขาวกับนายดำโดยชอบย่อมมีผลให้สัญญาเช่าช่วง ระหว่างนายดำกับนายเขียวสิ้นสุดลงด้วย นายเขียวจึงไม่มีสิทธิ์อยู่ในที่ดิน อยู่ในที่ดินและตึกแถวที่เช่าต่อไป ประเด็นขอไข่ การโอนอสังหาริมทรัพย์ที่มีผู้เช่า อยู่ ต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าหกเก้า นั้นเป็นกรณีที่ผู้โอนต้องโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่เช่าในขณะที่มีสัญญาเช่าผูกพันกันอยู่ด้วย ผู้รับโอนจึงจะระงับไปทั้งสิทธิจึงจะผู้รับโอนจึงจะรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของผู้โอนที่มีต่อผู้เช่า การที่นายดำเช่าที่เพื่อปลูกสร้างตึกแถว แล้วยกตึกแถวให้เป็นกรรมสิทธิ์ของนายขาวทันที แต่ในแต่นายดำเนี่ยมีสิทธิครอบครองและมีสิทธินำที่ดินพร้อมตึกแถวไปให้บุคคลอื่นเช่าได้เช่นนี้นายขาวเจ้าของที่ดิน ซึ่งรับโอนกรรมสิทธิ์ในตึกแถวมาตั้งแต่ต้น จึงไม่ใช่ผู้รับโอนในขณะมีสัญญาเช่าผูกพัน ตามความหมายในมาตรา ห้าหกเก้า ดังกล่าวเมื่อนายขาวบอกเลิกสัญญาเช่าที่ดินระหว่างนายขาวกับนายดำโดยชอบแล้ว นายขาวย่อมสิ้นความผูกพันตามสัญญาเช่าระหว่างนายดำกับนายเขียวต่อไปนายเขียวจึงไม่มีสิทธิ์อยู่ในที่ดินตึกแถว นั้นอีก